สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ส่งเสียงไม่ได้เลยครับ แก๊งนี้มากวนตลอดเลยอะ <laughs> แก๊งโทรเล้ามากวนตลอดเลยอัดวิดีโอโอเค สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาถ่ายคลิปเป็ดบ้านนานะครับอันนี้เป็นบ่อที่เราขุดนะครับตอนนี้ ด้านหลังทำนาแล้วนะครับ นี่ให้ดูก่อน น้ำซึมเข้ามาเต็มบ่อเลยครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจังหวะเขาเลิกทำมันก็จะลดลงไปเองนะครับแล้วเดี๋ยวเลนข้างล่างก็จะ ไอ้นี่ขึ้นแห้งขึ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูเป็ดบ้านนาดีกว่า วันนี้มีอัปเดตนะครับผมวันนี้วันที่2นะครับเดือน7แล้วนะครับ2566นะครับผม เดี๋ยวค่อยๆย่องไปนะครับ นี่นะครับเป็ดบ้านนาของเรา หลบอีก อ๋อเยี่ยมจริง ก็คือที่วันนี้จะมาอัปเดตก็เพราะว่า เป็ดบ้านนาตอนนี้นะครับพอดีสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่า2สัปดาห์ที่แล้วสิ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็ดเราไข่แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าไข่ตอนอายุได้4 เดือนครึ่งนะครับเพราะเราเกิดเป็นตัวมาตอนปลายเดือนมกรานะครับ ก็4 เดือนครึ่งนะครับ ก็ไข่ผมก็เก็บไข่กินไปแล้วนะครับดูสิ ตัวอ้วน สมบูรณ์นะครับเป็ดสมบูรณ์ตัวผู้ก็สีสวยนะครับ ไม่รู้จะต้องเดินกันไปถึงไหนนะครับวันนี้ถ่ายเป็ดบ้านนา เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับคอสั้นๆนะครับ น่ารักนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่าเราได้กินไข่แล้วนะครับ นี่นะครับ แก๊งโถเล้านี่ก็ เนี่ยนะครับ บวนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยครับ กวนจริงๆเลยไปหลบไป โอเค เดี๋ยว ไม่ให้ความร่วมมือเลยครับจะไปลงคลองอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องไปดักก่อนนะครับเดี๋ยวลงคลอง เป็ดบ้านนานะครับกำลังกินอาหารกับห่านอยู่นะครับ ห่านโทเล้านั่นเองนะครับ ผมให้กินตอนนี้ให้กินข้าวเปลือกอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้กินอาหารอื่นเลย ปีกสีสวยมากเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ มีตัวที่ไม่สีไม่ตรงตามมาตรฐานที่ผมตั้งใจไว้นะครับก็คือตัวด้านหน้านี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเวลาฟักผมจะไม่เก็บไข่ตัวนี้ฟักนะครับ ถ้าเกิดจะฟักเนี่ยผมจะแยกตัวเมียตัวนี้ออกนะครับ สัก3 วันนะครับแล้วค่อยเก็บไข่นะครับ แสดงว่าไข่ที่เก็บมาฟักอ่ะก็จะเป็นแค่เฉพาะไข่ของที่สีตรงตามมาตรฐานนะครับ เอาแล้วนะครับก็ ไล่กันมาจนถึง มุมนี้แล้วนะครับก็เป็นมุมที่เขาชอบแอบมาไข่ตรงเนี้ยนะครับผม ให้เพื่อนๆดูนิดนึง อย่างที่บอกนะครับเขาเริ่มไข่แล้วนะครับ ก็ไข่มาประมาณสักครึ่งเดือนแล้วแต่ยังไม่ไข่ทุกตัวนะครับรู้สึกจะไข่อยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับผม ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ตัวผู้โดนบังอยู่นะครับผม เป็ดบ้านนาเพื่อนๆสังเกตดูไหมเห็นไหมครับว่าคอก็จะสั้นๆนะครับก็จะไม่ค่อยเหมือนเป็ดไข่ทั่วไปนะครับและตัวก็จะอ้วนกลมน่ารักมากๆเลยนะครับเป็ดไข่เนี่ยตัวมันไม่สวยนะครับทรงรูปร่างนะครับรูปร่างไม่สวยนอกจากสีไม่สวยแล้วรูปร่างยังไม่สวยอีกด้วยนะครับแต่เป็ดบ้านนาเนี่ยเขาได้ที่ทั้งสีสันทั้ง รูปร่างเขาสวยงามนะครับเหมาะจะเป็นเป็ดสวยงามเหมือนเราเลี้ยงเป็ด ไว้ในบ้านด้วยกินไข่นะครับแล้วก็ได้ความสวยงามความเพลิดเพลินใจด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปให้ดูไข่ด้วยนะครับผมเก็บไข่ไว้ใกล้ๆนี่เอง ผมอยากจะให้เห็นตัวผู้จังเลย ผมพยายามขยับตัวให้เห็นตัวผู้นะครับเนี่ยนะครับตัวผู้เห็นไหมครับ สวยเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดผมจะเริ่มฟักเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพื่อนๆรับทราบกันอีกทีนึงนะครับผมเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมก็อาจจะมีแบ่งปันกันบ้างนะครับช่วยกันอนุรักษ์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพยายามจะไล่เขาเข้าเล้านะครับ โอ้ยเข้าเล้ามุดเข้าไปหมดแล้วนะครับเข้าไปในเล้าหมดแล้วนะครับ โอเคโอเคเข้าเล้าหมดแล้วโอเค นี่นะครับเมื่อกี้พาเพื่อนๆไปชมเป็ดมาแล้วนะครับบ้านนานะครับของเรานะครับตอนนี้ก็มาชมไข่กันบ้างนะครับอันนี้เป็นไข่ที่เหลืออยู่นะครับพอดีผมกินไปแล้วก็ยังมีเหลืออยู่ในเล้าบ้างนะครับนี่นะครับฟองไข่ก็จะยังไม่ได้โตมากนะครับ แต่ก็ กินได้แล้วครับผม มีไข่เป็ดสำหรับกินบริโภคภายในครัวเรือนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิด อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดผมจะฟักเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพื่อนๆรับทราบนะครับผม เกิด เพื่อนๆสนใจยังไงก็กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมีแบ่งปันแล้วเดี๋ยว จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ